สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมก็จะมา แกะกล่อง หนังสติ๊ก ที่ผมสั่งมาใหม่นะ เขาบอกว่ารุ่นไก่ป่า สวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆน้าๆกลุ่มหนังสติ๊ก ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องนะครับ พอดีผมสั่งตัวใหม่มา ไม่รู้ว่าจะเข้ามือหรือเปล่า ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ จะได้ตามภาพหรือเปล่า เนี่ยเขามี มียางมานะ ยางแถมมา ทำไมเป็นอย่างเงี้ย มียาง มีหกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยม มียาง มีหกเหลี่ยม มีหกเหลี่ยม มียาง มีแถมลูก แถมลูกแปดมิล ก็แพ็คมาดีนะ เปล่า นี่นะครับ โอ้ยยังไม่แกะก็สวยอยู่นะ สวยนะครับ นะสวยอยู่นะ เป็นแบบหัวหนีบครับ หัวหนีบ หกเหลี่ยม หัวหนีบ แต่ ไม่ใช่อะไรเนี่ย ไทเทเนียมเนาะ ถ้าเป็นไทเทเนียมมันจะสวยเลยนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน หัวไทเทเนียม แต่งซิ่ง แต่งซิ่ง เดี๋ยวขอแกะก่อน เดี๋ยวชมไปพร้อมๆกันครับ เพิ่งสั่งมาใหม่ ร้านนี้ผมรู้จัก พี่เขาอยู่ พี่เขาอยู่ในกลุ่มหนังสติ๊กเรานี่แหละ สลิง ช็อต สลิงฮอต สลิงช็อต <laughs> พอดีอยู่กับลูกชายจอมยุ่งครับนี่ ใจเอ๋บายบาย หรือของอย่างเดียวครับ อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ สั่งจากกลุ่มพวกเราเองนี่แหละครับ เราดูว่าจะสวยไหม โอ้ ปะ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  เอาแบบนี้เลย โอ้โห สวยครับสวย นะสวยอยู่นะ นี่ เขาบอกว่าอะไรนะ ไก่ป่า ไก่ป่ากับ ดาบ นะ เห็นไหมครับนั่นนะ สวยอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่า ยังไง จับอย่างนี้มั้งเนาะ พอดีเข้ามือนะ เห็นไหม กำอย่างนี้อ่ะ เสร็จแล้วครับ ของแถมเขาก็มียาง ยางมา สามสี มีลูก แล้วก็มีประแจหกเหลี่ยม งานสวยนะครับ ว่าสวยอยู่ ตรงตามภาพอยู่ ตรงตูดก็ ใส่แม่เหล็กได้ด้วย นี่มีรูแล้วก็มี ผ่าแม่เหล็กใส่ได้ เวลาจับลูก โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะถ่าย คลิปยิงลงให้ดูนะครับนะ โอเคครับ ผมว่าโอเคอยู่ สวย สวยสวย แต่ไม่รู้ว่าผม ยิงถนัดไหมนะ จะลองดูกันครับ เดี๋ยวลองขันดูกัน อืม อันนี้ก็โอเคอยู่นะครับ สวยครับ ใจจริงผมก็ชอบหัวหนีบแหละครับ เวลาเราใส่ยางเราไม่ต้องไปพันไป หายางลงยางรัด เราแค่ขันน็อตก็จบแล้ว โอเคครับ สวัสดีครับ นานาเพื่อน Slingshot ทุกคน แค่นี้แหละครับ สวย โอเค